บนนะอ่าเดี๋ยวพ่อเอาละ โอเค โอ้โห เชียงของครับนี่น้ำโขงกับฝั่งประเทศเวียงประเทศอ่าลาวครับ ทางโน้นครับไม่รู้เมืองอะไรนะ ตรงนี้ตรงนี้เลยที่แม่น้ำโขงครับ อ่าโอเค ขอลงไปจุ่มนิดนึง เจ้าพระยาก็ได้จุ่มมาแล้ว ทะเลก็จุ่มมาแล้วอ่าวไทย ขอจุ่มนิดนิดหนึ่งเป็นสิริมงคล จ้ะ นิดหนึ่งโอ้ กวักใสจังเลยครับนี่แม่น้ำโขงนะเนี่ยนี่ ตรงเนี้ยเห็น นี่เลยครับ นี่เลยกวักนี่เลยน้ำโขงเลยครับนี่แม่น้ำโขงเลยกวักเลยริมโขงเลยครับ นี่ตรงนี้เลย นี่ นี่เลย กวักเลย ตรงนี้แม่โขงนี่ครับนี่ครับนี่ นี่ลื่นอยู่ ขออนุญาตนะครับอ่า ครั้งหนึ่งอาทิตย์เอาละ อืม นี่นะครับอึบนี่ นี่ครับแม่โขงขออนุญาตนะครับอ่า อึบนะ นี่ครับแม่โขง ทางโน้นตื้นเป็นป่าทรายทางนี้ก็ยังลึกอยู่ยังเชี่ยวไหลแรงมาก นี่มันมีเรืออยู่ โอเคนี่ ทัศนียภาพของแม่น้ำโขงในตอนเช้าครับ นี่ครับนี่เดินลงมาตะฝั่งอยู่ตะฝั่งท่วมหัว สูงอย่างน้อยห้า สามสิบเมตรเลยทางโน้นฮะ นี่ถ้าเกิดว่าน้ำไม่น่าแรงหน้าฝนเนี่ยคงแบบ น้ำเยอะเลยอะแต่ฝั่งนี้ลึก นี่ลึกลึก ลึกสิบยี่สิบเมตรเลยอะ น้ำก็ยังเชี่ยว เออ โอเค